บทนำสู่ Yamaha MT-07 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Yamaha MT-07 ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งในฐานะ Naked Bike ที่เป็นตำนานแห่งตระกูล Master of Torque หรือ MT ซีรีส์ ด้วยความโดดเด่นที่ไม่เคยจางหายจากตลาดมอเตอร์ไซค์กลางคลาส มาพร้อมการปรับดีไซน์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งสายซิ่งและผู้ขับขี่ทั่วไป รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความบาลานซ์ระหว่างพลังเครื่องยนต์ น้ำหนักเบาและความคล่องตัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MT-07 ไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและรายละเอียดที่ยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้น สอง การออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและดุดัน MT-07 สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายการออกแบบที่เน้นความแข็งแกร่งและดุดันตามสไตล์ Dark Side of Japan โฉมใหม่ได้รับการปรับปรุงแฟริงด้านหน้าให้ดูเฉียบคมและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่จัดวางในทรง Y shape อันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล MT รวมไปถึงไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบให้มีความแปลกตาและโดดเด่นกลางวันกลางคืน ถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรถูกปรับรูปทรงให้กระชับเข้ากับตัวผู้ขับขี่มากขึ้น ช่วยในการควบคุมรถได้ดีในขณะเข้าโค้งหรือเบรกกระทันหัน สาม เครื่องยนต์ ซี พี สอง ที่เชื่อถือได้และแรงขึ้นเล็กน้อย หัวใจหลักของ MT-07 สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบ Crossplane ซี พี สอง ที่ได้รับการปรับปรุงจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น แม้จะยังคงกำลังสูงสุดไว้ใกล้เคียงเดิมที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ แรงม้า แต่การส่งแรงบิดกลางดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้การเร่งแซงหรือการใช้งานในเมืองมีความนุ่มนวลและสนุกยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ หก สปีด แต่มีการปรับอัตราทดในเกียร์ต้นเล็กน้อย เพื่อให้การออกตัวมั่นใจมากขึ้น และยังมีระบบ slipper clutch ช่วยลดแรงกระชากขณะลดเกียร์ลง ซึ่งส่งผลดีต่อความปลอดภัยและความต่อเนื่องขององค์การขับขี่ สี่ ระบบกันสะเทือนและความปลอดภัยที่พัฒนา ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha ได้ตอบรับเสียงเรียกร้องจากผู้ขับขี่ทั่วโลกด้วยการปรับปรุงระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ให้มีความแข็งแรงและซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น พร้อมโช้คหลังแบบ monoshock ที่สามารถปรับระดับได้หลายขั้น เพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ดิสเบรกคู่หน้าแบบใหม่พร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot และระบบ เอ บี เอส รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองไวแม่นยำมากขึ้น ยกระดับความปลอดภัยในการเบรกอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะ Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ห้า ฟีเจอร์ใหม่และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ครบครัน MT-07 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอสี TFT ขนาด ห้า นิ้วรุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Y Connect ให้คุณสามารถตรวจสอบสถานะรถสภาพเครื่องยนต์การแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงการนำทางเบื้องต้นผ่านหน้าจอได้ทันที โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนัก แฮนด์บาร์แบบใหม่ให้ท่านั่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น และยังมีพอร์ต ยู เอส บี-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพาได้สะดวก สุดท้าย Yamaha ยังนำเสนอสีใหม่อย่าง Midnight Cyan และ Phantom Black ที่เพิ่มความล้ำสมัยและดึงดูดสายตาบนท้องถนนได้อย่างเหนือชั้น